สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็ท่านที่สนใจในเรื่องของโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ผมจันโทโซล่าเซลล์นะครับ เดินทางมาอยู่กลางทุ่งนานะครับ ท่ามกลางบรรยากาศแดด อันร้อนแผดเผานะครับ <laughs> มาดูโซล่าเซลล์สูบน้ำกันนะครับ ชุดวันนี้ 4 แผ่นด้วยกันเนาะนะครับ ชุด 4 แผ่นนะครับ เป็นแผงโพลีนะครับแบบ half cell นะฮะ 4 แผ่นด้วยกันเนาะนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาในการติดตั้งนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูน้ำกันเนาะนะครับผมนู่นน้ำไหลแล้วนะครับ ตอนนี้ความเข้มของแสงแดดนะครับอยู่ที่ 6 แอมป์เนาะนะครับผมอยู่ที่ 6 แอมป์ นะครับน้ำแรงมากเลยนะครับ ท่อน้ำออก 2 นิ้วเต็มท่อพุ่งออกอย่างแรงเลยนะครับผม นะครับท่อน้ำออก 2 นิ้วนะครับ เต็มท่อ 2 นิ้วเลยนะครับผม น้ำแรงมากเลยนะครับ ผมหย่อนลงที่ 30 เมตรนะครับบ่อนี้หย่อนลง 30 เมตรนะครับ ปั๊มน้ำขนาด 1 แรงครึ่งนะครับ แรงครึ่ง 1,100 วัตต์นะฮะ แรงครึ่งนะครับ น้ำก็แรงสะใจดีนะครับผม โอเคนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมอยากจะติดตั้งโซล่าเซลล์สูบน้ำนะครับ ติดต่อจันโทโซล่าเซลล์ครับ